ก็เขาจะเข็นมอไซค์มาจากด้านหน้าตลาดเข็นมาเลยแล้วก็ค่อยๆมามาจอดอยู่ตรงมุมนี้เลยครับแล้วเขาก็ลง ลงจากมอไซค์เดินเดินวนเข้าไป ข้างร้านฝั่งนู้น ข้างร้านฝั่งนี้เสร็จแล้วเหมือนจะเขาจะหายไปแป๊บนึงแต่ดูในกล้องของตลาดอ่ะเหมือนเขาเดินวนวนดูรอบเลยแล้วเขาก็กลับมาที่นี่ เสร็จปุ๊บแล้วเขาก็เดิน
เดินเข้ามาตรงไหน
เดินเข้ามาอย่างนี้เลย เนี่ยครับเข้ามาตรงเนี้ยประตูปกติกลางคืนเราจะปิด ปิดไว้ล็อกโซ่ล็อกอะไรไว้แต่ เขาเนี่ยแล้วโต๊ะเลยมาอยู่ตรงนี้พอดีไงเขาก็เลยปีนข้าม ข้ามเข้ามา เขามาดูของมุมนี้ก่อน มุมนี้มันไม่มีอะไรที่เขาสามารถเอาไปได้เขาก็เลย เดินเข้ามา ในเคาน์เตอร์ในแคชเชียร์เรา เนี่ยแล้วเขาก็มาดู ของดูอะไรตรงเนี้ยเขามาลื้อเนี่ยรอย ลิ้นชักยังแตกอยู่เลยที่เขาลื้อออกไป iPad เราจะใส่ไว้ในนี้สองจะชาร์จแบตแล้วเสียบเก็บไว้ในนี้
นะคะชี้หน่อยพี่
ใช่ในช่องนี้เห็นปะฝามันแตกไปเลย จะชาร์จไปในนี้สองเครื่องเสร็จแล้วเขาเอาไปหมดเลยทั้งสายชาร์จ สายชาร์จแบตสายอะไรแล้วเขาก็มาลื้อลื้อคนตรงนี้แต่เขาไม่ได้เอาเกสอันนี้ไปไง นี่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเขามาขโมยแล้วทำไมเขาไม่เอาเก๊เงินไปแต่จริงๆเราก็ไม่ได้ใส่เงินไว้ในร้าน อยู่แล้วเพราะตอนปิดร้านเราก็เอาเงินออกอยู่แล้วแต่ว่าเราจะชาร์จ iPad ที่เอาไว้ใช้เปิดเพลง ไว้ในนี้
แล้วแผ่นหายไปกี่เครื่อง
สองเพลง
สองเครื่อง
ใช่ แล้วก็เสร็จปุ๊บเขาก็เนี่ยมามาหาตรงนี้มันจะมีที่ชาร์จแบตเสียบไว้เต็มเลยตรงนี้แล้วเขาก็โกยไปหมดเลยที่ชาร์จแบตก็เอาไป เสร็จเขาก็ปีนออกไปเหมือนเดิม ปีนออกไปอยู่ตรงรถแล้วแต่แต่ตอนกลับอ่ะเขาขี่กลับออกไปเลยนะเขาสตาร์ทรถกลับออกไปเลยแต่ตอนเข้ามาเขาไม่ได้ สตาร์ทรถเข้ามาเขาเข็นเข้ามา ครับ ในกล้องจะเห็นรถมาจอดตรงนี้ละ
ครับ
ตรงเนี้ยตรงมุมนี้
อ่าครับ
ตรงมุมนี้
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ย เห็นปะเขาเขาเดินเมื่อกี้เขาเดินไปฝั่งนี้มาตอนนี้เขากลับมานี่แล้วแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเดินกลับเข้ามาในร้านอีก นี่เขา
คนร้ายมากี่คน
คนเดียวครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เข้ามาละ
ปล่อยเออปล่อยเดินปล่อย
โอเค ตอนนี้เหมือนเขาเดินเข้าไปข้างๆตรงเนี้ยตรงหน้าประตูครัว
อ่า
เนี่ยเห็นปะแล้วเขาก็มาดันประตู
อือฮึ จะดูว่าได้นอนหรือเปล่า
ใช่ มาแบลเนี่ยเมื่อกี้มันถือถังน้ำมันมาแบลจากร้านเวสป้าข้างในมา เห็นปะมันกลับเข้ามาเนี่ย มันปีนเข้ามาอย่างนี้เลย เห็นหน้าชัดเลยนะ จริงๆกล้องกลางคืนไฟแดงมันก็ติดนะพี่ไฟอินฟราเรดอะ แสดงว่าเขาช่ำชองแน่อะไรอย่างเงี้ย เขามาง่ายมาก เวลาเรามันก็เดินไปมุม
มุมที่มาหยิบไปเพจเห็นไหม
นี่มันมันมาหยิบตรงนี้ ไปฝั่งหนูมันไม่มีอะไรกันพี่ฝั่งหนูเครื่องดนตรีเราก็เก็บเก็บเข้า ข้างในหมด นี่มันเดินเข้ามา แล้วมามองมอง เนี่ยมุมเนี้ยที่มันเข้ามาคือตรงเนี้ย
ร้านปิดแล้ว
ใช่ตีสี่
อืม
ตีสี่ประมาณในกล้องมาตีสี่สิบนาทีประมาณเนี้ย
อืมร้านปิดแต่เที่ยงคืนแล้วเนาะ
ใช่ พยายามหาหาของมีค่า แต่เนี่ยดีมากกับลำโพงมัน
อืม
มันไม่มันไม่เห็นมันไม่เอาไป
ลำโพงนี่ก็แพงแต่ไม่เข้าไป
ใช่ ใช่ เนี่ยมันมาหยิบเหมือนมันจะขโมย เครื่องอันเนี้ย
อืม
หาหาเนี่ยมันเริ่มเปิด มันเริ่มเปิดลิ้นชักดูละ
แต่ตรงไอ้เปิดอย่างนี้เรากล้องเราไม่เห็นเนี่ย
ใช่ใช่ เนี่ยเจอละเจอ iPad ละ
ทั้งสองเครื่องเลยอ่ะ
สองเครื่องเลยพี่
แพงไหมสองเครื่อง
ก็เครื่องละหมื่นกว่าบาท สองเครื่องเลย
สองเครื่องนี่หมื่นตกหมื่นเท่าไหร่
ไม่แน่ใจพี่ว่าหมื่นสี่หมื่นห้าประมาณเนี้ยครับ
สองเครื่องก็สามหมื่นแล้วนะ
อืม เนี่ย
โอเค มันเห็นอยู่แล้วตอนนี้
เปิดดูเปิดดู เนี่ย มันยังเอาที่ชาร์จแบตไปด้วยนะ เนี่ยเห็นปะ ดึงสายชาร์จมา
พยายามเลย โอ้โห
แต่เอาไปมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีพี่
ใช่
มันเป็น Wi-Fi ไง มันเราใส่ไฟล์ iPhone ไปแล้วอะ ถ้ามันเหมือนไปเชื่อมต่อ ปุ๊บมันก็จะเด้งพิกัดมาเลยมันจะเด้ง มาเลยว่าอยู่ที่ไหน
แต่เราชื่อใส่เครื่องเล็กไว้แล้ว
เรามีมันมันเชื่อมกันได้หมดไง iPhone อะ ถ้าเกิดมันเด้งมันไปเชื่อมเน็ตเชื่อมอะไรปุ๊บอย่างเงี้ยถ้ามันเด้งเปิดเครื่องหรือมีสัญญาณอย่างเงี้ยเราก็จะรู้แล้วพิกัดมันอยู่ไหนเพราะว่าวันนั้นอะ ตอนเย็นที่รู้อะ ลองเปิดลองเปิดพิกัดดูล่าสุดมันอยู่ตรงแถวไซน้อยอะ
คงอยู่แถวนั้นแหละ
ใช่ แต่แปลกอะมันรู้จักตรงนี้ได้ยังไงอะเพราะ
อืม
คนคนถ้าคนไม่เคยมามัน
ใช่
มันจะไม่รู้จักหรอกพี่จริงปะ
เอาจริงๆผมไม่ไม่รู้ว่าอะไรนี้มีร้าน
ใช่ มันถือว่ามันชะล่าใจเหมือนกันเนี่ยมันนานมากเลยใช่
เปล่า ไปดูดิมันจะเดินออกเอาออกอยู่ อยากจะหาอยู่
อ่าเพิ่มมีอะไรเพิ่ม อืม มันยังอุตส่าห์เดินไปเอาสายชาร์จแบตไปอีก
อืม
เดี๋ยวดูมันจะมีมันลื้อสายชาร์จแบตไป สำรวจ อ้าว เนี่ยปีนออกเหมือนเดิม เอ้ามีเอาเก้าอี้โยนคืนด้วย ใช่ไหมมันเนียน เสร็จปุ๊บเราก็เก็บของเคลียร์ของอะไรเสร็จหมดเอา iPad ชาร์จไว้ในลิ้นชักนี้ทั้งสองเครื่องแล้วก็กลับบ้านปกติไม่มีอะไรจนมาอีกวันหนึ่งอ่ะตอนเย็นที่จะมาเปิดร้านเราจะหา iPad มาเปิดเพลงเนี่ย เสร็จปุ๊บเราก็หาไม่เจอแล้ว iPad ไปไหนเราก็ไลน์ไปถามคนที่เขาเก็บว่าเขาเก็บไว้ไหนแต่เราอะเอะใจละเราเห็นฝายนี่มันหลุด ฝายนี่มันหลุดปุ๊บพอเราลื้อหาลื้อหาไม่มีไม่มีก็เลย รันกล้องดูพอรันกล้องดูก็เจอแบบตามเหตุการณ์เมื่อกี้เลยพี่
บางกล้องดูเสร็จแล้วคนร้ายนี่มาลักษณะแต่งตัวไงครับ
แต่งตัวเสื้อนะ เสื้อยืดแล้วก็มีแจ็คเก็ตคลุมด้วยตัวหนึ่งแต่ที่เห็นกล้อง ตอนเข็นเข้ามา มันเหมือนสะพายกระเป๋าใบใหญ่มาด้วยพี่สะพายกระเป๋าใบใหญ่เข้ามา
กับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
ใช่ มอเตอร์ไซค์ ไม่แน่ใจยี่ห้อป้ายทะเบียนมันเห็นแต่มันไม่ชัดอะพี่มันเห็นไม่ชัด แต่ตอนออกเขาก็ขับย้อนศร
แล้วทำไงต่อ หลังหลังที่โจรเขาจอดโจรมันจอด
มันก็เดินเดินวน หาทั่วเลยมันเดินไปรอบตลาดเลยแต่ปกติก็จะมีหมานะ แต่วันนั้นไม่เข้าใจทำไมหมาไม่เห่าเพราะมันดับเครื่องเข้ามาไงหมามันอาจจะไม่ได้ยินเพราะมันเดินวนรอบรอบ จนมาจบตรงเนี้ยพี่มันได้ปีนเข้ามาแล้วก็ เข้ามารื้อของขโมยของไป
แล้วพอพอเข้ามาในร้านเนี่ยมันมันมันรื้ออะไรบ้างครับ
ก็มารื้อตอนหน้าตอนแรกไปรื้อฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นมันก็จะมีแบบพวก ลำโพงเครื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่สามารถแบกไปได้อยู่แล้วแล้วมันก็เลยเดินเข้ามาเนี้ยมันรื้อหมดทุกซอกทุกมุมเลยพี่ มันรื้อยันทั้งตรงนี้ตรงนี้ตอนนี้เก๊เงินตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของ แล้วมันก็เจอ iPad ไปสองเครื่องเอาไป
เครื่องประมาณ
iPad ก็ราคาสแตนแบบประมาณหมื่นสี่หมื่นห้าประมาณเนี้ยพี่แต่ละเครื่องเครื่องละ
สองเครื่องก็ประมาณ
สามหมื่นประมาณเนี้ยครับ
สามหมื่นกว่าบาท ก็ให้ฝากถึง คนร้ายที่มาทำแบบนี้หน่อยพี่
ก็ อย่ามาอีกเลยนะพี่ <laughs> อย่าไปทำอย่างนี้เลย ของมันใช้ทำมาหากินอ่ะ ก็อย่าอย่าไปขโมยของใครแล้ว ดูทรงแล้วก็น่าจะไม่ได้ทำครั้งแรกอะพี่เพราะว่า ดู รู้หมดว่าจะต้องทำอะไรตรงไหนตรงไหนอย่างเงี้ยก็อย่าทำเลยช่วงนี้อีกเศรษฐกิจมันกำลังเริ่มจะดีขึ้นอ่ะอย่ามาซ้ำเติมกันอีกเลยพี่ ครับ
ก็ให้ฝากถึงตำรวจหน่อย
ก็อยากให้ตำรวจ จับให้ได้อะครับพี่มัน พอเคสอย่างเงี้ยมันเป็นเคสขโมยของมันเป็นเรื่องเล็กน้อยก็จริงแต่คือมันมีผลเสีย กับทางร้านเราเยอะอะพี่เราก็ต้องไปหาซื้อ iPad ใหม่อีกอะไรมันเป็นเป็นมูลค่าหมดเลยอะ อยากให้จับเขาได้ไวๆ ครับ